ฮักษากั๋นเน่อ อันว่าภาษา แห่งเมืองล้านนา ตึงมีเต้าอี้ กั๋วมันจะสูญ จึงมาจ่องจี้ หื้อเฮียนกั๋นเน่อนักๆ บางกุ่มบางสายงมงายแต๊ตัก ไปเขียนบิดเบี้ยวลุยลาย หลักภาษานั้น เอาไว้ตี้ไหน เขียนแบบภาษาใต้ บ่อายนำหน้า หลักภาษาล้านนาเจ้าข้า ไปเฮียนก่อนเน่อปี้น้อง ไปเฮียนก่อนเน่อปี้น้อง แลนายเฮย